สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy Place นะคะ รายการพื้นที่ความสุขค่ะ รายการสาระมาคุยกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะมีเรื่องที่จะต้องใกล้ตัวเนาะที่จะมาพูดคุยกัน
อืม
รับรองว่า
ค่ะ
น่าฟังจริงๆค่ะ ก็คือเรื่องการนอนหลับค่ะ ใครที่มีปัญหาว่านอนหลับยากหรือว่าแบบ
อืม
ตีสามตื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ตาค้างอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงค่ะ
ตาค้าง
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนกับว่าบางคนนอนไม่หลับ แล้วก็ต้องพึ่งยานอนหลับด้วยนะคะแต่วันนี้เราจะมาชวนคุยกันค่ะว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ย เราจะมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาค่ะ
เมื่อเรานอนไม่หลับนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องดูคือสาเหตุทำไมถึงนอนไม่หลับล่ะ
อืม ใช่
อ่า สาเหตุแรกนะคะก็คือความเครียดค่ะ วิตกกังวล เราต้องดูก่อนค่ะว่าวันนั้นน่ะเราเครียดหรือเปล่าเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าเครียดค่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือเรามีโรคประจำตัวหรือเปล่านะคะ เช่นไอปวดหลังปวดท้องหรือว่าอะไรที่มันรบกวนร่างกายเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบกระสับกระส่ายนอนไม่หลับเป็นอีกเช่นกันค่ะต่อไปก็เช่นห้องดังเกินไป
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ
สว่างเกินไป มืดเกินไป
อืม
หรือว่าเราอาจจะเล่นโทรศัพท์หรือเปล่าก่อนนอนเนี่ยค่ะ
อืม
ก็จะต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าบางทีก็อาจจะเกิดจากพฤติกรรมของเราเป็นส่วนหนึ่งเลย อย่างเช่นเราอาจจะนอนกลางวันเยอะนะคะ
อืม
หรือบางวันเนี่ยเราอาจจะดื่มชากาแฟตอนบ่ายเนาะ แล้วระหว่างวันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็ทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับในตอนกลางคืนได้หรือบางคนเนี่ยอาจจะติดซีรีส์
อืม
อันนี้ อันนี้เราหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะติดละครนะคะ
อ๋อ เออใช่ยกยกมือ
ดูจนดึกดื่นตี
อืม
หนึ่ง ตี สอง ก็แล้ว ติดตามเนื้อเรื่องจนนอนไม่หลับเลยทีเดียวค่ะ
ไอ้เรื่องซีรีส์นี่แหละเป็นประเด็น
อืม
เพราะว่าส่วนตัวก็เหมือนกันขออีกตอนขออีกตอนพอมัน่จบตอนนึงเออมันแหมมันไม่ได้นะอีกตอนนึงก็เราก็ต้องห่วงสุขภาพเราก่อนเนาะว่าแบบว่าใช่ว่าแบบ
ค่ะ ใช สนุก ค่ะ ไปๆมา ๆ ตีสอง ตี สาม เข้าไปแล้ว
ใช่แล้วเราก็จะเพลียสมองก็จะตื้อหงุดหงิดค่ะนอกจากนี้อาจจะทำให้ความดันเราขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ งั้นเรามาดูวิธีที่จะช่วยให้นอนหลับแบบไม่ต้องพึ่งยากันดีกว่า
ค่ะ
ดีกว่านะคะ ข้อแรกก็คือจัดห้องให้น่านอนค่ะ ห้องที่น่านอนก็คือห้องที่มีความมืดค่ะ
อืม
แล้วก็มีอากาศที่ดีอากาศถ่ายืเทนะคะ
ค่ะ อ ม
มีความเงียบ หรือถ้าเรามีผ้าห่มอุ่น ๆ แล้วก็หมอนข้างหอม ๆ วางไว้รอบ ๆ ตัวเนี่ย ก็จะช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับสบายขึ้นนะคะหรือว่าจะลองออกกำลังกายเบา
อืม
ๆ ในตอนเย็นค่ะ เช่น เดินเล่น หรือว่าทำงานบ้านงานสวนเล็ก ๆ ดู อันนี้ก็ช่วยได้ค่ะ
อาต่อไปก็คืองดชากาแฟอะค่ะยิ่งช่วงบ่ายเนี่ยอยากให้หยุดเนาะเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
บางทีกว่ามันจะหมดฤทธิ์อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะใช้เวลานานนะคะเพราะว่าเราก็ตาจะแจ้งแบบทั้งคืนอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเนาะแล้วก็อีกที่
ใช่ ค่ะ อืม
อีกข้อหนึ่งที่ทำควรทำนะคะก็คือนอนเข้านอนให้เป็นเวลาค่ะอย่างเช่นนอนสามทุ่มตื่นหกโมงก็ควรจะเป็นสามทุ่ม
อืม ค่ะ
นอนอย่าแบบ เลตไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะให้ร่างกายเราปรับตัวนะคะ
อืม
ก็คือ สามทุ่ม รู้แล้ว ร่างกายจะรู้แล้วว่า
อืม
เราจะต้องนอนแล้วนะ อันเนี้ยรวมถึงวันหยุดด้วยค่ะ ก็คือ
ค่ะ
วันหยุดก็อยากจะให้ตื่นให้เป็นปกติเหมือนกับวันธรรมดา
อืม
วันทำงานนั่นเองค่ะแล้วก็ถ้าเรานอนไม่หลับจริง
ค่ะ
ๆ เนี่ย ก็ลุกไปทำอะไรที่มันเบา ๆ รีแลกซ์ เช่น เอ่อ อ่านหนังสือ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะง่วงเอง
อืม
แล้วเราก็ค่อยไปนอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอาล่ะค่ะ การนอนไม่หลับนะ ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย ถ้าเป็นบ่อย ๆ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกกังวล
อืม
แล้วก็ร่างกายอ่อนเพลียได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการปรับตัวนะคะ บางคนเนี่ยอายุเยอะขึ้นเนาะ นาฬิกาชีวิตของเราก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น
ใช่
แค่อยู่ให้สบายค่ะ ทำใจให้โล่งเท่านี้ก็จะช่วยให้เรามีความสุขมากค่ะ
อืม อา ค่ะ วันนี้ก็เคล็ดลับดี
อืม
ๆ นะคะ ลองนำไปปรับใช้กันค่ะคุณผู้ชม เรา สอง คนก็จะต้องปรับใช้เหมือนกันเนาะ บางทีเราก็นอนไม่หลับค่ะ
ใช่ ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ รายการ Happy Place นะคะ ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ